สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอเจนต์หน่วยนะคะจะจาก Condothai ค่ะ จะพามาชมนะคะ อาทิมิสนะคะคอนโดที่สุขุมวิทซอย 77 ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ขอปิดห้องแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นี่ เราจะมาดูว่าที่นี่นะคะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะคะพาชมรอบๆนิดนึง ตัวนี้ค่ะที่ห้องนะคะก็คือจะประกอบด้วยนะคะไมโครเวฟแล้วก็ กาต้มน้ำร้อนนะคะแล้วก็มี เตาไฟฟ้านะคะที่ใช้ทำอาหารได้ด้วยนะคะรวมถึงก็มีตู้เย็นนะคะที่ก็ จุได้เยอะอยู่ค่ะ นะคะตัวนี้ นะคะเป็นขนาดตู้ที่จุได้เยอะอยู่ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ จะ แถม เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ก็คือว่าจะมี เครื่องใช้ในครัวครบเลยค่ะนะคะอันนี้ นะคะ เนี่ยค่ะสามารถทำอาหารง่ายๆทานเองได้เลย นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี โต๊ะอาหารสำหรับ2ท่านนะคะหรือโต๊ะสารพัดประโยชน์นะคะแล้วก็รวมถึงมีโซฟาเบดด้วยค่ะนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมี นะคะ แอร์นะคะที่ห้องนั่งเล่นแล้วก็ทีวีนะคะ รวมถึงมีเครื่องซักผ้าด้วยค่ะที่ด้านนอกวันนี้อากาศจะค่อนข้างครึ้มนิดนึงนะคะ คิดว่าฝนอาจจะตก นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันก่อน นะคะตัวนี้จะเป็นห้องนอนตัวในห้องนอนเนี่ยก็จะมีแอร์อีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ค่ะ วิวห้องนอนก็ถ้าเกิดตอนมืดๆนี่ก็ คงจะสวยใช้ได้อยู่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือตู้เก็บเสื้อผ้านะคะก็ขนาดจุกำลังพอดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ ห้องน้ำกันนิดนึงว่าเป็นยังไง อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ย ข้อดีนะคะก็คือว่ามีไดร์เป่าผมด้วยค่ะ รวมถึงห้องน้ำก็แยกเป็นสัดส่วนนะคะระหว่างห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำที่แยกที่อาบน้ำที่แยกออกมาแล้วก็มีช่องที่เก็บแชมพูเก็บ ที่ต้องใช้ในการอาบน้ำอะค่ะเป็นช่องที่แบบลึกแล้วก็กว้างพอสมควรอันนี้ค่อนข้างจะดีเลยแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีความสนใจนะคะที่อยากจะ เช่าห้องนะคะ สนใจติดต่อมาได้ที่ Condothai เลยค่ะ เอเจนต์ทุกคนนะคะ ยินดีนะคะที่จะต้อนรับทุกๆท่านขอบคุณค่ะ